สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น RoV นะฮะ แล้วก็จะมาเล่น Wukong นะครับ แบบผมเซียนนะ อันนี้พูดเรื่องจริง ผมเซียนอะ ผมตบปั๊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 บตายอะตบเป็นจังหวะด้วยนะ ดูดูดูขอดูนะ ผมจะไปเล่นให้ดูเลยดูฟ้าขึ้นมาแล้วฟ้าขึ้นมาแล้วปุ๊บนี่ไงนี่ไง ไม่ทันได้โศกอะ โหดูคลิปดิ ฮึบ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  โอ้โห นี่ไง เราตกครั้งเดียวตาย ฮึบ ปุ๊บเอ้ยทำไมมันกดไม่ติดนะ มันเป็นจังหวะมันเมื่อกี้มันเป็นจังหวะนะที่กดไม่ติดอะเพราะมันเป็นจังหวะนะดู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  ยังเซียนอะ เอ้ยเลนกลางอะ คิดก่อน เออมันจะเอาผมมาดิ เอ้า โป๊กโป๊ก เอ้ยทำไมไม่ติดคีบเลย ทีมผมก็ไม่ first blood นะฮะ ปึ๊บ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 เดี๋ยวดูแป๊บเดียว ulti มา ปึ๊บ โป้ง ไปไง เวลาเห่าตาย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  มันเห่าอ่ะ
An enemy has been defeated.
ปุ๊บปุ๊บเอาป้อมเอาป้อมต้องเอาป้อมมันนะ ปึ๊บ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  จังหวะยังสวยอ่ะ นี่ไงเอ้า ได้แล้วเอามังกรเลย ปึ๊บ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  เอ้ยมานาจะหมดอ่ะ เอาตีไปเลยนะ เอ้ยมานาก็จะหมดอีก โอ้ ลิโป้อะไม่รอดไม่รอดโดนผมฆ่า เฮ้ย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  ช่วยหน่อยช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ้ยจะตายจะตายจะตาย เอ้ย ปึ๊บ เอ้ยไม่ได้เลยไม่เป็นไร โอ้ยเกือบตายเลย ดูนะดูนะดูนะ เอ้ยไม่ได้อะเอาคลิปอะโอ้โหดูคลิปดูคลิปตายอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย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  เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ตัวหนึ่ง อาจมีเสียงรบกวนนะครับไอ้ผมเกือบตายอะ เฮ้ยไม่ทันโอ้ เฮ้ยรอด เอ้ยรอดเฉยเลยโอ้โห เก่งไม่พอยังดวงดีอีกอะ เอามังกรเลยมังกร
Keep an eye on Abyssal Dragon.
เอามังกรเอามังกรดิ เอาไม่เอามังกรอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมึงงั้นผมเอาอ่ะ ผมเอาคนเดียวได้ ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
Your tower has been destroyed.
นี่มังกรตาย
Kratos has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โดนมันคาดแน่เลย ชี้มา เอ้ยเพื่อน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 วัวขาดแต่วัวขาดโหนะ เฮ้ยปึ๊บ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 มาหลบผิดที่แล้วเพื่อน
You have defeated an enemy.
โหวัวขาดโหดจัดอะ
Has been defeated.
ไม่นะเพื่อนเยอะ
An ally has been defeated.
เอานกเอานก
An ally has been defeated.
เอากดเดินไม่ติดนี่ไง ป้อมอะไม่รอดหรอกโอ้
Team has destroyed a tower.
ยผม จะตาย โอ้โห ดวงดีอีกแล้ว กลับบ้านก่อน ตรงกลางอะตรงกลาง เดี๋ยวผมไปใส่นะตายหมด
An ally has been defeated.
เชื่อเลยเชื่อดิตายหมดอะเอาอะ เอาเลยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
Defeated.
อ๋อฮึบปุ๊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 บตายวีล่าตาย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  ผมหนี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 ก่อนผมหนีก่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้ยโหดเกินมีใครเอาฮิวมาบ้าง
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากกลับบ้านแล้วกลับบ้านมานานมากแล้ว เอาฟ้าดีกว่า
Enemy ultimate.
ป้อมเอาป้อมเอาป้อม โอ้ยมันมา ผมจะรอดปะเนี่ย กลับบ้านได้หรือเปล่า
Kratos has been defeated.
กลับบ้านแล้วกันอู้ ตายเลย ตายจนได้แล้วนะ
Enemy triple kill.
ฝากไว้ก่อนเถอะ เลนกลางอ่ะเลนกลาง เฮ้ยเอาไม่ได้เหรอ
Tower has been destroyed.
เข้าไปดิ จะไปเดินเหยียบ ปึ๊บ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ผมฆ่าไปตัวหนึ่งอ่ะ
Onslaught.
ทำไมมันเลย ถูกเลย เสร็จแล้ว ตายอ่ะพวกนั้นอ่ะ พวกคีปด้วยพวกคีปตายนะยังไงก็ไม่รอดแล้วตอนเนี้ยคีปอ่ะ ดูเดี๋ยวผมจะไปทุบมันทีเดียวตายอ่ะโอ้โห ป้อมอ่ะป้อมด้วยยังไงป้อมไม่รอดแน่นอน ปึ๊บปึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยตรงนั้นอ่ะ
On my way.
อุ้ยลิโป้ เออ มาดิปึ๊บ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  ปึ๊บนี่อ่ะ เออเอ้ยโอ้ปึ๊บปึ้ง
Defeated an enemy.
อย่างน้อยก็ได้ลิโป้
You have been defeated.
ผมตายไป3ตัวแล้วอ่ะ วาคาโหดเกิน
Enemy double kill. Enemy bloodbath.
เออ เอาเข้าไป
An enemy has been defeated.
เอ้ยลีล่ามันจะตายแล้ว เอ้ยมันเกือบตายอ่ะโอ้
Double kill. Enemy double kill.
โหดจน double kill กลับอ่ะ เอ้ยป้อมมันโหวตแล้วนี่นะเพิ่งรู้ เอานี่เลย Dark Slayer ไปเลย เอ้ยผมกดผิดอ่ะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนผมต้องฟาร์มด้วยนะ ปุ๊บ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  ปุ๊บโอ้แรงจัด เฮ้ยทำไมมันแรงอย่างเร็ว
An ally has been defeated.
เพื่อนตาย เดี๋ยวผมจะเข้าหลัง
Enemy legendary. Has been defeated.
โอ้โห
Kill.
ขอกันเวทบ้างดีกว่า
Shut down. Double kill.
โอ้โหผม double kill โอ้โห โหดโหดโหด
An ally has been defeated.
ปึ๊บปุ๊บ เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมมันนะ
Your team has destroyed a tower.
ชนะแน่ตอนนี้ไม่มีทางแพ้โอ้โหทุบทีเดียวแตกอะ เอ้ย โอ้
Been defeated.
เออ รวมกลุ่มนะวิลาดอะตาย เอ้ยบัตเตอร์ไฟหลังเข้าหลังเข้า
Has been defeated.
เอ้ยโห ดูดิบัตเตอร์ไฟมันล้วงอ่ะ
An ally has been defeated.
ผมล้วงมันบ้าง ปุ๊บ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  โอ้โหมันฆ่าหนึ่งตัวเลือดมันก็เพิ่งเหลืออ๋อต้องเก็บ stack นี่ โอ้โห
Enemy quad kill.
โอ้โหจบเลยอ่ะ เออ mega kill ปะเนี่ยโอ้โห เอ้ยอย่าเพิ่งจบดิ เพื่อนจะเกิดแล้ว เทพเกิดแล้ว มาเทพลิงเทพลิงอ่ะ โอ้โหดูดิผมคิวไป8อ่ะโอ้โหโหดเกิน เอาปลาฟ้าดีกว่านะ จุ๊บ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  นี่ รวม ไปแทงดิ ฮึบปุ๊บฮึบปุ๊บฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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 นี่ ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เลือดนี้แหละ
An ally has been defeated.
ปุ๊บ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  โอ้ยฮึบ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยตายหมด
An ally has been defeated.
เออไวเลตไวเลต เอาเลยเอา
Shut down.
ไม่เอาเหรอ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย อะไรเพื่อน มันตายแน่ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยมันฟื้นได้ ช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วย รอจังหวะร้ายก่อนปึ๊บนี่ไง ร้ายสวยอะ
I'm king of the world! Wait, no, everything!
เฮอร์คิวลิสแมกเนตแล้วกัน โอ้โหมีเลือดแค่ 8,000 เองนะอย่างบางเลย มันเอาเกาะสะท้อนแล้วกัน มังกรเหรอ บับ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  ปุ๊บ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  ติดอีก ตายบัตเตอร์ไฟอ่ะ อยู่เดียวอ่ะ ปุ๊บปุ๊บ
An enemy has been defeated.
เก่งจังเลยเนาะ วิล่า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 
Double kill.
ปึ๊บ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  เออเออ เฮ้ยเออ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 ได้ พิษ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 
Enemy.
อื้อหือ
Eyes and ears everywhere.
โอ้ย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  ตรงนี้ก็เอาได้เลยนะ น่าจบเลยแล้วกันนะ ปึ๊บปีโอ้โห จบอย่างสวยงามอะครับ โอ้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร MVP ก็ต้องเป็นลิงอยู่แล้วเนาะใช่ไหม ดูนะ เอ้า หล่อเท่เกิน ท่านราชาปีศาจ เอาครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ